สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunshine Fortune นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป 12 ราศี เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภประจำเดือนมีนาคม 2562 นะคะ ช่องของเราดูได้ทั้งลัคนาและราศีเป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจหรือคุณไม่รู้ก็ให้ลงไปดูใต้คลิปเบนจะใส่วันที่อะไรไว้ในนั้นนะคะ ก็ไปดูได้ส่วนลัคนา คุณต้องหาเอาเองใน Google นะคะ เข้าไปกรอกประวัติอะไรของคุณ ด้วยตัวของคุณเองเนาะ โอเค คลิปนี้ด้วยความที่เบนไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นเดือนนี้เบนขอรวมทั้งคนโสดและคนมีคู่ไปด้วยกันเลยละกันนะคะ แต่ว่าเบนก็จะแยกสรุปให้นะ เพื่อความชัดเจนของพวกคุณ ก็จะ อธิบายให้ละเอียด ละกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่คนโสดก่อนค่ะ คนโสด คุณเขาเรียกว่าโสดแบบมีเสน่ห์ณจุดนี้นะคะ มันเป็น เบนขอพูดถึงเรื่องการงานและการเงินก่อนแล้วกันเนาะ การเงินเนี่ย ดีอยู่แล้ว การงานก็ดีด้วยเช่นกันอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ หรือมีคนหยิบยื่นให้โอกาสอะไรใหม่ๆกับคุณ มี6เหรียญเข้ามาตรงนี้นะคะ มี6เหรียญ มันทำให้คุณ ได้มีเขาเรียกว่า มีเพื่อนร่วมงาน มีอะไรแบบเนี้ยที่มันดีๆ ที่มาคอย สนับสนุน มีผู้สนับสนุนที่ดี จะบอกว่าเป็นสปอนเซอร์ได้ไหม <laughs> เนาะ มีสปอนเซอร์ที่ดี มีตัวช่วยดี อะไรแบบเนี้ยนะคะ มีคนสนับสนุน มีคน support คุณเป็นอย่างดี ทำให้คุณมีงานใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆที่ได้เรียนรู้ หรือบางคนอาจจะได้ไปเดินทางไปดูงานไปศึกษาอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ณ ที่นี้เด็กถือไม้เท้าและ1ไม้เท้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ใน ชีวิตของคุณแน่นอนเนาะณตรงเนี้ยการงานการเงิน ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่แนวโน้มดีนะคะ9เหรียญก็มา ถึงแม้จะเป็นคนมีคู่แต่คุณเขาเรียกว่าสุขสบายนะคะณช่วงนี้ถ้าใครจะบอกว่า จะสุขสบายได้ยังไงหนี้ยังท่วมอยู่เลยอะไรอย่างนี้หนี้บงหนี้บัตรนี่โอ้โห ตามกันเป็นพลวันเลยทีเดียวแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ เป็นมองว่าเดือนนี้คุณยัง โอเคนะคุณยังใช้ชีวิตคือคุณยังมีความสุขกับมันอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นการอ่านโดยรวมนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ สุขอย่างนี้ก็ได้บางคนอาจจะสุขสุขดิบดิบหรือบางคนก็ดิบซะแข็งเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะคะอันนี้แล้วแต่พื้นดวงของพวกคุณเองนะคะ ทีนี้มาต่อกัน อย่างที่บอกว่าการงานการเงินดีแล้วความรักล่ะดีไหม ก็ดี <laughs> เนี่ยคือ ไพ่ของคุณเนี่ยเดือนนี้เบนมองว่ามันไม่เสียเลยนะคะมันไม่เสียเลยเพราะฉะนั้น มีคนมาหยิบยื่นโอกาสอะไรให้คุณมากมายมี2ถ้วยอยู่ตรงนี้ด้วยมีด้วยความที่บอกแล้วว่าคนโสดเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าโสดทรงเครื่องโสดแบบมีเสน่ห์โสดแบบน่าดึงดูดน่าเข้าหาแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าโสดแบบสว่างไสวเดอะซันก็มานะคะ มันมีอะไรที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตคุณ เยอะแยะมากมายทั้งคนที่ถูกตาต้องใจแบบ2ถ้วยแบบนี้นะคะ2ถ้วยเป็นคนที่เห็นแล้วรู้สึก ดีรู้สึกถูกชะตา ป๋าสายเปย์ก็มา6เหรียญนะคะ เขาเรียกว่าคิงถ้วยผู้แสนจะอบอุ่น อารีอบอ้อมอารีอะไรแบบนี้ก็มี นะ เขาเรียกว่า สำหรับผู้ชายแม่ไม้ทรงเครื่อง ผู้หญิงมีฐานะอะไรแบบนี้ก็มีนะคะคนที่มีฐานะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะเด็กกว่าก็มีอายุมากกว่าก็มีเท่ากันก็มีถึงแม้จะเป็นไพ่เด็กแต่ว่าเขาอาจจะสดใส เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสดใสแบบเด็กๆก็ได้นะคะหรือเป็นไพ่ผู้ใหญ่แต่เขายังมีความมุ้งมิ้งน่ารักแบบเด็กๆในบางมุมของเขาก็ได้แบบนี้นะคะมันแปลได้ หลายอย่างนะคะทีนี้ เบนไม่หยิบไพ่ขึ้นมาให้คุณดูคุณไม่รู้คุณจะมองเห็นหรือเปล่า โอเคมาดูกันต่อ ทีนี้ไม่ว่าจะมีคนเข้ามา ใน หลายๆประเภทหลายๆลักษณะที่มันเบนมองว่า มันดีๆทั้งนั้นเลยแบบเนี้ยมันเป็นเข้ามาเป็นการเข้ามาแบบทำให้คุณ รู้สึกตื่นเต้น มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้น อยู่ในนั้นหนึ่งไม้เท้าแบบเนี้ย เดอะซันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ด้วยความที่ไพ่ดีๆมันเยอะเนาะ <laughs> จะหยิบให้ขึ้นมาดูทีเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะล้นไม้ล้นมือ อ่ะเรามาดูอย่างที่บอกว่ามีอะไรที่ตื่นเต้นเด็กถือถ้วยนะคะเด็กถือถ้วยมันเป็นความเขาเรียกว่า จะบอกว่ากระดีกระดาได้ไหม <laughs> แบบเนี้ยกระดีกระดาแบบว่า มีปลากระโดดออกมาจากถ้วยอะไรประมาณอย่างนี้ทำให้คุณตื่นเต้นทำให้คุณแบบ รู้สึกกระตือรือร้นแล้วก็เป็นคนที่ถูกตาต้องใจเขาเรียกว่าจะบอกว่า ในสเปคของคุณเลยก็ได้แบบเนี้ยดูแล้วแบบ ถูกชะตาจังเลยคุยกันแล้วมันคลิกมันทำให้รู้สึกพองฟู ตื่นเต้นพองฟูใน ชั่วขณะหนึ่ง แบบเนี้ยนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามาแบบดีๆนะมาแบบดีๆ บางคนก็เป็นคนที่รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ในสายงานก็ได้อยู่ในการทำงานด้วยกันก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เจอกันจากการเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ก็ได้แต่มาดีแบบนี้นะคะมาดีมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องการให้คำปรึกษาหรืออะไรแบบเนี้ยมาถึงแม้หรือแม้ว่าจะเป็นคนที่มาให้โอกาสคุณแบบเนี้ยหรือว่าเป็นคนที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา อยู่แล้วอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็น คนเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ ทำงานร่วมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาดูช่างดูเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จริงใจอะไรแบบนี้มันแน่นอนว่า คิงถือถ้วยคนนี้มักจะทำให้สาวๆใจละลายแบบนี้นะคะ หนุ่มๆก็เช่นเดียวกันความทรงเสน่ห์ของเขาแรงดึงดูดสวยงามอะไรแบบนี้นะคะมันก็ทำให้คุณ รู้สึก ดี แบบนี้ มันทำให้คุณแบบว่า บางคนอาจจะแบบรู้สึกอยากจะเปย์เขาขึ้นมาในทันทีอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะมีเนาะ ก็พูดให้มันติดตลกไปนะคะคุณ ทีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะ เห็นจริงๆแล้วคุณฉลาดคุณเห็นมองเห็นเขาคุณมี เขาเรียกว่า มีสติมากพอที่จะพิจารณา เด็กถือไม้เท้าตรงนี้นะคะมีความคิดอยู่แล้วพิจารณาเขาอยู่แล้วคุณเห็นเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มาให้คุณเห็นแบบชัดเจนเนี่ยแหละ คือชัดเจนเป็นเดอะซันเลยนะคะ คุณต้องการความชัดเจนขนาดไหนเขาก็ชัดเจนให้คุณขนาดนั้นแหละ นะคะ ควีนถือดาบ นะคะ เขาเรียกว่า มันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา แบบเนี้ย คุณอยากได้ความชัดเจนเขาก็มีความชัดเจนให้กับคุณก็มาแบบเป็นสองถ้วยเลย เขาเรียกว่า มาในลักษณะจีบกันเลยแบบเนี้ยนะคะถูกใจต่างคนต่างถูกใจแต่ทีนี้เนี่ยมัน ยังคงมี ความลังเลของคุณอยู่ ความมีเสน่ห์ของคุณมันคงเป็นปัญหาของคุณนะเนาะThe High Priestess ไพ่ใบนี้ นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะความมีเสน่ห์ของคุณมันสร้างแรงดึงดูดมันอาจจะมี ใครหลายๆคนเข้ามาพร้อมๆกันก็ได้นะคะในที่นี้คุณเลย เริ่มลังเล เริ่มสับสนมันเลยเป็นปัญหาของคุณแบบเนี้ยนะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาแค่เขาเรียกว่านิดเดียว มันเป็นปัญหาในความบางทีก็ เหมือนไม่ค่อยไว้ใจเขาด้วยความที่บางครั้งหรือในบางคนที่เข้ามาหาคุณเขาอาจจะมาแบบเร็วเกินไป แบบเนี้ยมาเร็วเกินไปมาแบบปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้ หนึ่งไม้เท้ากับ เด็กถือถ้วยแบบเนี้ยนะคะมันมีอะไรที่แบบ มันเร็วจนบางทีคุณก็ จะบอกว่าตั้งตัวไม่ทันมันก็ไม่เชิงแต่มันทำให้คุณแบบชะงักเล็กน้อยแบบเนี้ยนะคะแล้วก็บังเกิดความสงสัยหรือบางทีก็ มีเซนส์บางอย่างผุดเข้ามา <laughs> ว่าแบบคนนี้ใช่ไหมคนนี้หรือจะไม่ใช่หรือจะอะไรยังไงแบบเนี้ยมันมีความลังเลเกิดขึ้นในตัวคุณทีนี้เรามาดู ไพ่สรุปกันของคนโสดนะคะอย่างที่บอกว่า มันมีอะไรเข้ามาปุ๊บปั๊บแล้วมันเป็นอะไรที่มันถูกตาต้องใจ มี The Tower มาค่ะมี The Tower The Tower ในที่นี้ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะคะ The Tower มันเลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนหนึ่งไม้เท้ากับ เด็กถือถ้วยมันเป็นอะไรที่ มันเร็วมันมาเร็วแล้วมันก็มาปุ๊บปั๊บแบบนี้ ลักษณะคล้ายๆกับ The Tower แล้วก็มันเป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจเป็นDevil เห็นแล้วชอบเลยรู้สึกผูกพันคุยกันรู้เรื่องแบบสองถ้วยแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันมาเร็วๆแบบนี้แล้วอะไรที่มันดึงดูดคุณมากๆด้วยความที่ คุณเป็นคนที่ ชอบคิดอยู่แล้ว นะลักษณะชอบคิด แล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ยังเหมือนกับจะไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆนะคุณต้องผ่านกระบวนการคิดแล้วก็พิจารณาของคุณก่อนเด็กถือไม้เท้าคนนี้นะคะไม่ได้ปล่อยให้อะไรมันผ่านไปง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญมันเลยมาค่ะมันเป็นการหยุดดูก่อน ถามว่าคุยไหมคุย แต่ความไว้วางใจนั้นยังไม่เต็มร้อยแบบนี้นะคะขอดู ความรวดเร็วตรงเนี้ยมันจริงหรือมันไม่จริงหรือว่ามันมาเร็วแล้วมันก็จะไปเร็วแบบเนี้ยคุณยังคงไม่ไว้ใจ ทีนี้เนี่ย ไพ่ trust ความเชื่อใจความไว้วางใจไพ่ใบนี้เป็น ทั้งบทสรุปแล้วก็คำแนะนำให้กับคุณ อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันมาเร็วๆคุณยังไม่ค่อยไว้วางใจไพ่เขาก็บอกว่าก็ลองเชื่อในเขาเรียกว่าสัญชาตญาณคุณดูหน่อยนะ ถ้าคุณอยากจะพิจารณาถ้าคุณอยากจะดูก็ดูค่ะก็ดูว่าเขาเชื่อใจได้ไหมอะไรได้ไหมความเชื่อใจนะตรงนี้ ระวังไว้ก่อนก็ดีนะคะเดวิลมามันบางครั้งอ่ะคนดีกับคนไม่ดีด้วยความที่ ทรงเสน่ห์แล้วคุณอาจจะมีออร่ามีประกายของความร่ำรวยในบางท่านแบบนี้นะคะหรือว่าดูเป็นคนมั่งมีในบางท่านแบบนี้นะคะอาจจะมี เพศตรงข้ามที่ไม่หวังดี เป็นเดวิลจริงๆก็ได้แบบนี้นะคะมาทำให้คุณหลงมาทำให้คุณรู้สึกดีๆก็ได้ ก็ให้คุณค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปความเชื่อใจมีก็ดีค่ะแต่ถ้ามีเยอะจนเกินไปจนขาดความระวังตัวมันก็จะเป็นผลเสียนะคะสำหรับคนโสดนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่อย่างที่บอกว่า หนึ่งไม้เท้ามาเด็กถือไม้เท้ามา ทีนี้เนี่ยไพ่9เหรียญมันเป็นไพ่ของคนโสดแบบนี้ทำไมคนมีคู่ถึงได้ไพ่ของคนโสดเพราะว่าอะไรเป็นมีความรู้สึกว่า คุณหรือคู่ของคุณอาจจะเขาเรียกว่าได้รับโอกาสที่งานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะมีการเดินทางซึ่งห่างกันระยะหนึ่งแบบเนี้ยนะคะอาจจะห่างกันระยะหนึ่งทีนี้มันเลยเกิดความจะบอกว่าเป็นความระแวงได้ไหมก็ได้ มันไม่ได้เป็น ความระแวงที่นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งมันเพียงแต่ว่ามันทำให้คุณเกิดความอยากรู้อยากเห็นแบบเนี้ยว่าด้วยความที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยช่วงเนี้ยช่างดูดี แบบเนี้ยนะคะดูดีผิดปกติคุณรู้สึกว่าเขาดูดีแล้วก็ เขาเรียกว่า ไปไหนก็ดูโดดเด่นแบบเนี้ยนะคะไปไหนก็ดูโดดเด่นและมีแรงดึงดูดกับผู้คนทั่วไป สองใบนี้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะมันเป็น <laughs> เขาเป็นลักษณะแบบนี้ ดูดี แบบเนี้ยมันทำให้คุณเกิดความระแวง เล็กๆ ใช้คำว่าระแวงเล็กๆเพราะว่าเขาเรียกว่ามันทำให้เซนส์คุณกระตุก แบบเนี้ย นิดนึง นะคะสำหรับคนมีคู่คุณก็เลยพยายาม บางคนนะ ก็ถึงขนาดแบบคาดคั้นเอาความจริงที่มันสว่างไสวที่สุด ว่าแบบมีอะไรอย่างไร เนี่ยแบบเนี้ยคือพยายามจะหา สิ่งที่มันชัดเจนให้กับเซนส์ของคุณมากที่สุด ความระแวงความสงสัยไม่มั่นอกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าเป็นการส่อง <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะคะ หาความจริงว่าไอ้ที่เซนส์คุณมันกระตุกเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า มีใครหรือเขา ไป เขาเรียกว่า สานสัมพันธ์อะไรกับใครหรือเปล่าไป เป็นป่าสายเปหรือว่าเป็นเจดันอะไรให้ใครหรือเปล่า <laughs> แบบนี้นะคะไปเจออะไรใหม่ๆไปถูกตาต้องใจกับใครเข้าหรือเปล่าแบบนี้ คุณมีความแต่ไม่ใช่ว่าคุณ ระแวงจนคุณหมดความรักหมดความ อะไรให้กันนะมันก็ไม่ใช่มันยังคงมีความรักอยู่ในนั้นมันก็ยังคงมีความสุขดีเพียงแต่ว่ามันมีความ เขาเรียกว่าเซนส์กระตุกเล็กๆมีความระแวงนิดๆแบบเนี้ยนะคะก็เลย ความอยากรู้มันก็เลยมาแบบเนี้ยแต่ว่าเบนมองว่าถึงแม้ความอยากรู้ของคุณมันจะมามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ทำให้ คุณกับคู่ของคุณ มีปัญหาในเรื่องของการแตกแยกหรืออะไรหรือการทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบเนี้ยเบนยังไม่รู้สึกว่ามันจะมีนะตรงนั้นนะคะมันยังคงสวยงามอยู่มันยังคงมีการ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็มีการเขาเรียกว่า ถึงแม้เขาจะไม่มีเวลาทำให้เหมือนกับคุณอยู่คนเดียวแต่ว่าคุณก็ยังอยู่ได้สบายดีแบบเนี้ยเหงาเล็กๆแต่ก็ยังมีความสุขเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา support คุณตลอดเขาไม่ปล่อยให้คุณ อดอยากปากแห้ง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะเขายัง ดูแลให้คุณมีความสุขยังมีความอบอุ่นยังมีความรัก อยู่ในนั้นแบบนี้นะคะยังคง ตัวห่างกันแต่ว่าใจก็ยังคง อยู่แบบนี้แต่แน่นอนว่า อย่างที่บอกว่าพอตัวห่างกันมันก็มีความระแวงบ้างอะไรบ้างเล็กๆนะคะทีนี้เรามาดูไพ่สรุปของคุณกัน ไพ่สรุปของคุณน่ะอย่างที่บอกว่ามันมีความระแวงจริงๆไพ่7เหรียญมาทั้งของคนโสดทั้งคนมีคู่เลยนะคะ7เหรียญ มาเหมือนกันเลย ขนาดคนละสำรับ เนาะ ไพ่ Temperance แบบนี้ คือ สายใยสายสัมพันธ์ยังคงมีไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความไม่ค่อยแน่ใจ ลังเลได้เหมือนกันนะคะถึงแม้จะมีเยื่อมีใยยังคงรักกันดีอยู่แต่มันก็มีความ เขาเรียกว่า ลังเลนิดนึงแบบนี้นะคะว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ไอ้ข่าวอะไรที่คุณมันผ่านหูคุณเข้ามาเนี่ย เด็กถือถ้วยมาพร้อมกับข่าวดีข่าวไม่ดีอะไรแบบเนี้ยคืออะไรที่มันเข้าหูคุณ มันเหมือนกับว่ามันทำให้คุณลังเลแบบเนี้ย ว่าแบบ เขายังดีกับคุณอยู่ไหมเขายังโอเคกับคุณอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ย หรือว่าแบบห่างกันแล้วแบบ ใจมันจะห่างออกไปด้วยหรือเปล่า เขาจะปันใจให้คนอื่นหรือเปล่าแบบเนี้ยเป็น6เหรียญแบบเนี้ย เขาจะแบ่งปันความรักที่เคยมีให้คุณให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าแบบเนี้ยนะคะคุณมีการส่อง อัศวินดาบ ควีนถือดาบมีอัศวินดาบมาด้วยนะคะ อยากรู้นะคะแล้วก็ต้องรู้ให้ได้แบบเนี้ยนะ ก็ค่อนข้างพุ่งพล่าน ได้ข่าวอะไรมา Temperance ก็เป็นการติดต่อสื่อสารหรือการได้รับข่าวคราวอะไรแบบนี้เหมือนกัน คุณยังหยุดพิจารณาคุณยังพยายามหา อยู่แบบนี้ว่าจริงหรือไม่จริง อะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้นำไปสู่การทะเลาะแค่บางครั้งอาจจะมีเขาเรียกว่าของขึ้นเล็กน้อยนะคะอารมณ์ พุ่งนิดนึงแต่ก็ยังถือว่ายังคงควบคุมสติของคุณได้อยู่ไม่นำไปสู่การทะเลาะกันนะคะทีนี้ไพ่คำแนะนำคืออะไร This could be the one ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอะ เป็นคนมีคู่เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่หนึ่งในนั้นหรอกคนคนนี้มันก็คือคนที่ใช่แล้วล่ะแบบเนี้ยก็ไม่ต้องระแวง ความรักมันยังมีให้กันอยู่ไม่ต้องไประแวงเขาเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะก็ คุณรู้ตัวตนของเขาอยู่แล้วรู้ธาตุแท้ของเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้น ไว้วางใจ เชื่อใจบ้างก็ดี ระวังได้แต่อย่าระแวงแบบเนี้ยระวังเพื่อป้องกัน แล้วก็ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันด้อยไปหรืออะไรไปก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงกัน ปรับความเข้าใจกัน สถานการณ์ของการงานที่เหมือนกับดึงเอาเวลาของเขาไป ดึงเอาเขาเรียกว่าความสุข ในความเป็นคู่ของคุณไป สักเล็กน้อยแต่ว่าเพื่อความเจริญก้าวหน้าของพวกคุณคุณก็ควรจะ เขาเรียกว่า สื่อสารกันพูดคุยกันแบบนี้นะคะสองถ้วยมันเป็นอะไรที่ คุยกันได้คุยกันก็มีความเข้าใจแบบนี้มันจะได้มีความสุข เขาเรียกว่า เป็นความอบอุ่น ในใจในความสัมพันธ์แบบนี้ ไพ่ของ ราศีพฤษภ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ อย่างที่เบนบอกว่ามันไม่แย่ มันแค่มีความ ไม่ไว้ใจมีความระแวง นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ใช่ เรื่องอะไรที่มันเลวร้ายหรือมันจะทำให้ชีวิตคุณมันแย่มันไม่ดี ทุกคนมันมีความเขาเรียกว่าสัญชาตญาณในการระวังตัวแบบนี้มันมีอยู่เพราะฉะนั้น ให้มันอยู่ในเกณฑ์ในระดับที่มันพอดีพอดีมันจะได้ไม่สร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตส่วนตัวของคุณแล้วก็ชีวิตคู่ของพวกคุณนะคะโอเควันนี้ก็ ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็คงมีเท่านี้เนาะจบแบบ สวยๆจบกับไพ่สวยๆของพวกคุณนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกๆการติดตามแล้วก็ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกันใหม่ๆนะคะก็ยินดีต้อนรับเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์เล่าเรื่องของพวกคุณได้คอมเมนต์สนุกสนุกตลกตลกก็ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบดูชอบอ่านเนาะมันก็คลายเครียดดีเหมือนกันส่วน การดูดวงส่วนตัวตรงนี้การดูดวงส่วนตัวก็ยังเปิดรับอยู่ก็มาถามไถ่คิวกันได้ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะไม่ต้องรอนานขนาดนั้นถ้าแทรกได้เบนก็จะแทรกให้นะคะ แล้วก็ การดูดวงในทุกๆคลิปเบนก็จะพูดในทุกๆคลิปว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวมภาพรวมนะคะคุณอย่าซีเรียสถ้าไพ่มันดี ก็ขอให้คุณมีความสุขณตรงนั้นจริงๆให้เป็นอย่างที่ไพ่ออกแต่ถ้าเกิดว่าไพ่ในชุดไหนที่ออกมาไม่ดี เบนก็ไม่อยากให้คุณยึดติดอยู่กับมันหรือซีเรียสมากจนเกินไปนักนะคะเบนก็จะพยายาม เขาเรียกว่า อ่านแล้วก็อธิบายให้คุณไม่ต้องไปกุ้มอกกุ้มใจหรือไปทะเลาะกันแบบนี้นะคะ ให้ไปปรับความเข้าใจกันซะมากกว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาถ้ามันยังพอพูดคุยกันได้ก็อยากให้คุณพูดคุยอย่าไปเชื่อซะทั้งหมดไพ่เพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณคนเดียวมีเป็นพันเป็นหมื่นคนที่ดูแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น มันกว้างมาก คุณอาจจะตรงหรือไม่ตรงมันอาจจะสลับกันหรือไพ่อาจจะกลับกันบางคนบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ไพ่ reverse ก็ได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่ของคุณคนเดียวแบบนี้นะคะโอเค ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับในทุกๆกรณีโอเควันนี้เบนไปแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ